สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องหุ้นต้นน้ำ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์หุ้น EV ที่ร้อนแรงที่สุดตัวหนึ่งจากจีน ที่หลายคนยกให้เป็น Tesla แห่งเมืองจีน นั่นคือ NIO Inc. หรือ NIO ครับ ณ วันที่ 2 พฤศจิกายน 2025 ราคาปัจจุบันของ NIO อยู่ที่ 7.25 ดอลลาร์ คำถามที่ทุกคนอยากรู้ก็คือ หุ้นตัวนี้คือโอกาสในการเติบโตครั้งใหญ่ หรือเป็นกับดักที่กำลังเผาเงินมหาศาล วันนี้เราจะมาผ่าตัดหุ้น NIO โดยใช้การวิเคราะห์ 23 หลัก เพื่อให้คะแนนคุณภาพ และประเมินว่ามันน่าลงทุนหรือไม่ครับ คำเตือนเรื่องความเสี่ยงหรือ disclaimer ก่อนจะไปกันต่อ ขอย้ำเช่นเคยนะครับ ว่าวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อการศึกษา และให้ข้อมูลเท่านั้น ไม่ใช่คำแนะนำในการซื้อขายหรือลงทุน การลงทุนในหุ้น EV ที่ยังขาดทุนหนักมีความเสี่ยงสูงมาก โปรดศึกษาข้อมูลให้รอบคอบก่อนตัดสินใจลงทุนนะครับ 1. กลยุทธ์ทำเงินของ NIO NIO ไม่ได้ขายแค่รถยนต์ไฟฟ้าพรีเมียมครับ แต่พวกเขากำลังสร้างระบบนิเวศหรือ Ecosystem ที่เป็นจุดแข็งและเป็นกำแพงธุรกิจ Moat ที่คู่แข่งเลียนแบบได้ยากครับ 1. BaaS vs Power Swap นี่คือไม้เด็ดของ NIO ครับ คือการเช่าแบตเตอรี่ ลูกค้าสามารถซื้อรถในราคาที่ถูกลง เพราะไม่รวมค่าแบตนะครับ และใช้บริการสถานีสลับแบตเตอรี่หรือ Power Swap ที่ใช้เวลาเพียงไม่กี่นาที จุดแข็งคือ สร้างรายได้ซ้ำๆจากค่าบริการ BaaS และแก้ปัญหาใหญ่ของคนใช้ EV คือ ความกังวลเรื่องแบตเสื่อม และการรอชาร์จไฟนานครับ 2. การสร้างแบรนด์พรีเมียมและชุมชน NIO ไม่ได้ขายรถ แต่เขาขายไลฟ์สไตล์ผ่าน NIO House และ NIO App เพื่อสร้างความภักดีต่อแบรนด์หรือ brand loyalty ที่สูงมากครับ 3. กลยุทธ์หลายแบรนด์หรือ Multi Brand Strategy NIO กำลังจะขยายตลาดครั้งใหญ่ โดยการเปิดตัวแบรนด์ใหม่อย่างเช่น UPS และ Firefly เพื่อจับตลาด Mass Market ที่มีราคาถูกลง นี่คือกุญแจสำคัญที่จะช่วยให้เพิ่มปริมาณการขาย และอาจจะช่วยให้บริษัทถึงจุดคุ้มทุนหรือ Achieve Scale ได้ในอนาคตครับ ในแง่ของนวัตกรรม 85 ส่วน 100 และศักยภาพตลาด 90 ส่วน 100 เราให้คะแนนสูงมากครับ 2. เจาะลึกงบการเงิน The Good The Bad The Ugly เมื่อเรามาดูสุขภาพทางการเงิน นี่คือจุดที่เสียงแตกอย่างชัดเจนครับ 1. The Good การเติบโตและเงินสด รายได้เติบโตสูงประมาณ 1.5 ล้านดอลลาร์ใน Q2 ปี 2025 โต year on year หลายไตรมาสกว่า 50%เงินสดสำรองที่ยังมี CRPS ประมาณ 3.00 ดอลลาร์ ซึ่งเพียงพอต่อการดำเนินงานในระยะสั้นถึงกลาง Orange The Bad หนี้สินและการประเมินมูลค่า หนี้สินอยู่ในระดับที่จัดการได้ หนี้สินต่อสินทรัพย์ 0.44 มูลค่า P ส่วน B 1.23 เท่าถือว่าค่อนข้างถูกเมื่อเทียบกับมูลค่าทางบัญชี 5.92 ดอลลาร์ และ P ส่วน S ก็สมเหตุสมผลสำหรับหุ้นเติบโต The Ugly การขาดทุนและการเผาเงินสด นี่คือปัญหาใหญ่ครับ Q2 2025 คาดว่าขาดทุนสุทธิถึงลบ 700 ล้านดอลลาร์ หรือ EPS ติดลบลบ 0.41 อัตรากำไรขั้นต้นต่ำมาก 1.00 ถึง 8.00%เท่านั้น คะแนน 40 ส่วน 100 สะท้อนว่าต้นทุนการผลิตยังสูงมาก หรือกำลังอยู่ในสงครามราคาครับ ROE และ ROA ติดลบหนัก ROE ลบ 20.9%และ ROA ลบ 5.7%เพราะขาดทุนสะสม กระแสเงินสดอิสระติดลบสูง CPFS ติดลบลบ 0.60 ดอลลาร์ นี่คือความเสี่ยงสูงสุดครับ บริษัทกำลังเผาเงินเพื่อการดำเนินงานและการลงทุนหนักมาก และยังต้องพึ่งพาการเพิ่มทุนหรือกู้ยืมอย่างต่อเนื่องครับ 3. สรุปคะแนน 23 หลัก The Scorecard เมื่อนำทั้ง 23 หลักมาประเมิน ทั้งด้านคุณภาพ การทำกำไร สภาพคล่องและราคา คะแนนเฉลี่ยรวม 53.04 ส่วน 100 ระดับคุณภาพหุ้น ปานกลาง 3 ดาว หรือ 3 ดาว การประเมินโดยรวม ศักยภาพการเติบโต 4 ดาวดีมาก ความเสี่ยง 4 ดาวสูง ความน่าลงทุน 3 ดาวปานกลาง เหตุผลที่ให้ 3 ดาว คะแนน 53 ส่วน 100 สะท้อนภาพที่ชัดเจนครับ NIO คือหุ้นที่มีศักยภาพการเติบโตสูงมาก จากกลยุทธ์ BaaS และการขยายตลาดของแบรนด์ใหม่ แต่ก็มีในแง่ของความเสี่ยงสูงมาก จากสถานะขาดทุนต่อเนื่อง และกระแสเงินสดที่ติดลบหนักครับ 4. กลยุทธ์การลงทุนและราคาเป้าหมาย เป็น High Risk High Growth อย่างแท้จริง การลงทุนใน NIO คือการเดิมพันว่ากลยุทธ์ BaaS และการขยายแบรนด์ใหม่จะประสบความสำเร็จ จุดเปลี่ยนหรือ Turning Point ที่ต้องจับตาดูคือ 1. Gross Margin เมื่อไรจะกลับไปยืนเหนือ 15-20%ได้บ้าง 2. Economy of Scale แบรนด์ใหม่อย่าง Ups หรือ Firefly จะช่วยเพิ่มยอดขายจนถึงจุดคุ้มทุนบัหรือไม่ 3. Operating Income เมื่อไรจะพลิกกลับมาเป็นบวกครับ จุดเข้าสะสม ย้ำอีกครั้งนะครับว่านี่เป็นการวิเคราะห์ณวันที่ 2 พฤศจิกายน 2025 และใช้เพื่อการศึกษาเท่านั้น ราคาปัจจุบัน 7.25 ดอลลาร์ จุดเข้าสะสม 6.50 ถึง 7.0 ดอลลาร์ จุด cut loss 5.80 ถึง 6.20 ดอลลาร์ ราคาเป้าหมายในระยะ 3-5 ปี 15-25 ดอลลาร์ครับ หาก NIO ทำได้ตามแผน พวกเขามี Upside Potential สูงถึง 107-245%ในระยะยาวครับ 5. สรุปหรือ Conclusion NIO เป็นหุ้นที่มี story หรือเรื่องราวที่แข็งแกร่งมากในตลาด EV ด้วยกลยุทธ์ BaaS ที่โดดเด่นและศักยภาพการเติบโตที่สูง แต่ในขณะเดียวกันก็เป็นหุ้นที่มีความเสี่ยงสูงมากจากสถานะขาดทุนต่อเนื่อง และการเผาเงินสด สรุปคือเป็นหุ้น 3 ดาวหรือ 3 ดาวที่ยังน่าลงทุนสำหรับนักลงทุนที่รับความเสี่ยงได้มาก และต้องเชื่อมั่นในกลยุทธ์ระยะยาวของบริษัทว่า พวกเขาจะก้าวข้ามปัญหาการขาดทุนและสงครามราคาไปได้ในที่สุด และคุณล่ะครับ เชื่อมั่นในกลยุทธ์สลับแบตเตอรี่ของ NIO หรือไม่ คิดว่าพวกเขาจะรอดจากสงครามราคาในจีนได้หรือเปล่า คอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยครับ ถ้าชอบการวิเคราะห์หุ้นแบบเจาะลึกแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ